Penbrandname.
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่นำมาฝากวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Europa Lac Black ซี ที นะคะ เป็นตัวแบรนด์ของ Artifact นะคะ ปากกาลูกลื่นรุ่น Europa นะคะ เป็นด้ามสีดำเงานะคะ แหนบสีเงินนะคะ ก็สามารถทำชื่อได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวด้ามจะเป็นด้ามสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือตรงวงแหวนนะคะ จะเป็นตัวสีทองนะคะ Artifact แล้วก็ในส่วนของอะไหล่ที่ตัดกับตัวด้ามทั้งหมดจะเป็นสีเงินนะคะ มีสัญลักษณ์ Artifact ตรงนี้นะคะ ที่หัวปากกานะคะ ก็จะเป็นเงินเงาแบบนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นด้ามแบบหมุนนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับน้ำหมึกนะคะ น้ำหมึกของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Artifact นะคะ เป็นแบบ refill นะคะ ขนาด M นะคะ Made in เยอรมันนะคะ ขนาดของตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะคะ ก็สำหรับรุ่น Europa Lac Black ซี ที นะคะ แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ